สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่คลิปเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทยโดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่ห์สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร ดับเบิลยู แอล ดี ซี พบกันเป็นประจำกับถ้อยคำชวนคิดแนวทางการดำเนินชีวิต วันนี้เสนอเรื่อง การจ้องจับถูก ทำให้การดำเนินชีวิตมีแต่โอกาส ผู้ฟังทุกท่านครับ การที่เราดำเนินชีวิตแล้วพบเห็นสิ่งใด ปรากฏว่าเราเฝ้ามองหาแต่สิ่งดี เราได้ผลลัพธ์นั้นครับ การมองลึกลงไปในสิ่งนั้นๆว่ามีดีอะไรให้ศึกษาอย่างมีความสุข เรื่องราวต่างๆจะปรากฏครับ การควบคุมจิตใจ ไม่ให้คิดในเชิงลบ เราจะไม่ได้รับผลกระทบที่ไม่ดีครับ การสบประมาทในทุกเรื่องราว ผู้ที่ร้าวรานคือตัวเราครับ การไม่กล่าวโทษในทุกเรื่องที่พบเห็นว่าไม่ดี ชีวิตของเรามีสีสันครับ ฉะนั้นครับควรพิจารณาในทุกเหตุการณ์ด้วยจิตที่เป็นสุข ความรู้สึกอภิรมย์และร่มเย็น เวลาเราเดินทางไปไหนเจอเหตุการณ์อะไรไม่ด่วนพิพากษา ค่อยๆพิจารณาช้าๆชัดๆไม่รีบร้อนไม่กล่าวโทษไม่มองใครเป็นจำเลยของสังคมแต่เรามีสติรู้เท่าทันมองหาแต่สิ่งดีมองให้ลึกลงไปควบคุมจิตใจไม่สบประมาทไม่กล่าวโทษ การทำแบบนี้ครับมันจะทำให้เรานั้นได้รับแต่สิ่งดีอย่างประหลาดแต่มันเป็นเรื่องจริงนะครับดังนั้นครับการจ้องจับถูกจึงเป็นสิ่งที่ดีแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ไม่ควรก้าวข้ามสิ่งที่เป็นอันตรายแต่ไม่ถึงไม่ถึงขั้นกับต้องจับผิดเพียงแต่ว่าต้องรู้เท่าทันให้ระมัดระวังแล้วก็ให้สังเกต ดังนั้นครับทุกสรรพสิ่งที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ถ้าเรามองแต่แง่ลบคิดแต่เรื่องลบๆตลอดเวลาผลกระทบมาถึงตัวเราแน่นอนแต่ถ้าหากว่าเราจ้องจับถูกเล่นเกมคิดดีมองอะไรก็เห็นแต่โอกาสรู้จักการบริหารจัดการความคิดความรู้สึกเพียงเท่านี้ครับเราจะเดินทางไปผืนแผ่นดินไหนท้องถิ่นใดเราก็จะอุดมไปด้วยมิตรภาพสัมพันธภาพก็แน่นแฟ้นโอกาสช่องทางทางธุรกิจก็ปรากฏและบังเกิดครับวันนี้ขอให้ผู้ฟังทุกท่านนั้นมีแต่ความสุขสนุกกับการดำเนินชีวิตเรามาดำเนินชีวิตด้วยการจ้องจับถูกในทุกช่วงตอนแล้วเราจะเห็นว่าเรื่องราวดีๆนั้นปรากฏขึ้นได้มาจากกฎแห่งแรงดึงดูดมาจากจิตที่เราคิดอยู่เสมอจิตใต้สำนึกจะนำส่งมอบให้และแน่นอนครับเราเป็นคนที่มี อี คิว ดี หรือเป็นคนที่มีความสุนทรีทางอารมณ์ขอให้ทุกๆท่านนั้นอุดมไปด้วยความสุข สนุกกับการดำเนินชีวิตเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีทุกๆท่านครับ